ท่านผู้ฟังครับการพบเจอกันของปูตินที่จะเกิดขึ้นกับทรัมป์ไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละครับมันอาจจะผ่านการวางแผนอันแยบยลจากฝั่งทีมงานของปูตินท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่รัสเซียกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบในการใช้โดรนพิสัยไกลโจมตีจากยูเครนนี่แหละครับมันทำให้แนวทางการสงบศึกทางอากาศนี่แหละครับอาจจะเป็นแนวทางที่ทางฝั่งเสนาธิการของปูตินนี่แหละครับคิดแผนขึ้นมาเพื่อจะทำให้ทรัมป์นี่แหละครับเป็นผู้ช่วยในการยืดอายุสงครามออกไปผ่านการเจรจาที่จะเกิดขึ้นภายหลังการกำหนดวันที่แปดวันที่แปดสิงหาคมนี่แหละครับที่ทางฝั่งของทรัมป์จะเพิ่มแรงกดดันให้กับทางฝั่งปูตินในการยุติสงครามแต่การที่ ปูตินแสดงความต้องการที่จะพบเจอกับทรัมป์นี่แหละครับซึ่งอาจจะเกิดขึ้นที่ตะวันออกกลางมันอาจทำให้การ sanction หรือว่าการคว่ำบาตรที่ควรจะเกิดขึ้นหลังวันที่แปดสิงหาคมนี่แหละครับมันอาจจะต้องเลื่อนออกไปการที่ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการกดดันการ sanction มันถูกเลื่อนออกไปนี่แหละครับมันจะกลายเป็นชัยชนะอีกครั้งของปูตินการที่จะพูดคุยกับทรัมป์โดยอาจจะใช้แนวทางเรื่องการสงบศึกทางอากาศซึ่งเป็นสงครามที่รัสเซียเสียเปรียบจากโดรนพิสัยไกลของยูเครนที่โจมตีคลังน้ำมันโรงกลั่นน้ำมันจุดยุทธศาสตร์ต่างๆในปัจจุบันนั้นอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งนี่แหละครับที่จะช่วยยืดยืดอายุสงครามของรัสเซีย